คุณขาดอะไรอีกนิดเดียวก็ถึงเส้นชัยแล้ว มีน้องคนหนึ่งนะครับมาปรึกษานะบอกว่าไปอยู่ญี่ปุ่นไปเรียนภาษาญี่ปุ่นมาครึ่งปีแล้วกลับมากำลังหางานไม่ได้เลย ผมฟูจิก็บอกว่า ทำไมไม่อยู่ญี่ปุ่นสักปีครึ่งอะไปอยู่ญี่ปุ่นแล้วเงินไม่พอเราสามารถทำงานพิเศษทางญี่ปุ่นเขาอนุญาตให้เราทำงานพิเศษไปด้วย และเรียนหนังสือไปด้วยทำไมไม่อยู่ต่อล่ะครับ น้องเขาก็ตอบว่า อยู่ญี่ปุ่นไม่ไหว อยู่ลำบากอยู่เหนื่อยก็เลยกลับมา แล้วตอนนี้เป็นไงครับ หางานเกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่นหายากจังเลย และเขาก็บอกอีกว่าเศรษฐกิจไม่ดี หรือไม่มีใครต้องการหรือเปล่า ผมอยากจะบอกครับว่านี่คือการติดล็อกครับ ถ้าน้องอยู่ต่ออยู่ญี่ปุ่นต่ออีกสัก1ปี น้องจะเรียนได้ N1 นะครับที่ญี่ปุ่นจะมีระบบ N1 N2 N3 นะฮะคนที่ไปอยู่ญี่ปุ่นประมาณครึ่งปีเนี่ยจะได้ N3 N3 ก็คือระดับ3นะฮะถ้าได้ระดับ1คุณจะมีงานเยอะมากเลยรู้ไหมฮะล่ามญี่ปุ่นในปัจจุบันนี้ คนไม่พอสามารถเลือกงานได้ในประเทศไทยบริษัทญี่ปุ่นเยอะมากต้องการคนที่เป็นล่าม รู้ไหมครับว่ารายได้เนี่ยได้วันละ 10,000 บาทเลยนะ 10,000 จนถึง 20,000 บาท เพื่อนๆผมและคนที่ผมไปสัมภาษณ์เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะฮะ เขาได้งานวันละ 20,000 ด้วยซ้ำไปเป็นเวลาครึ่งปีเป็นโปรเจกต์ใหญ่วันละ 20,000 ทำงาน 20 วัน 400,000 25 วันเท่าไหร่อ่ะ 500,000 เลยนะ ทำงาน 25 วัน 1 เดือน 500,000 บาทเลยนะ 500,000 คูณ 6 5 6 30 ครึ่งปีได้3 ล้านน่ะ1ปีได้6 ล้านเลยนะ เงินดีขนาดไหนครับเอาง่ายๆเลยวันละ 10,000 บาท 10,000 บาท 20 วันเท่าไหร่ 200,000 25 วัน 250,000 แล้วเลือกงานได้อีกแล้วลองคิดดูครับว่าได้ connection งานดีๆงานเจ๋งๆนะฮะตั้งแต่เจ้าของธนาคารมาเจอกับธนาคารเจ้าของธุรกิจมาเจอกับธุรกิจเพราะการที่จะต้องมีล่ามต้องใช้งานอย่างยากๆงานลำบากงานเก่งๆเพราะฉะนั้นเราจะเจอ connection ได้เยอะมากเลย ตั้งแต่นักกีฬาตั้งแต่คนเก่งๆจะมาจอยกันนะนั่นคือล่ามจะมี connection เยอะแยะมากมายเลยแต่ถามว่าการเป็นล่ามระดับหนึ่งยากไหมบอกเลยก็คือต้องพยายามแต่ถ้าทุกคนพยายามจะมีโอกาสสำเร็จเสมอเพราะอะไรครับผมบอกเลยว่าถ้าคุณพูดภาษาไทยได้ทุกคนเท่ากับว่าคุณพูดภาษาญี่ปุ่นและภาษาอังกฤษได้เช่นกัน เพียงแต่ว่าเราใช้จำนวนเวลาเรียนน่ะน้อยไปหน่อย และคนส่วนใหญ่เลิกล้ม คนส่วนใหญ่บอกเลยว่าเหนื่อยเหมือนกันแต่อยู่ที่ว่า เราจะพยายามหรือเราจะเลิกล้มหรือไม่เท่านั้นเอง คนส่วนใหญ่เลิกล้มก่อนไง คือถอดใจคือ ผมถึงบอกว่า คุณขาดอะไร ขาดการต่อเนื่องหรือขาดการ ยอมแพ้ไปก่อนเราขาดตรงนี้ แล้วลองคิดดูครับว่า น้องที่เรียนแค่ครึ่งปีอะ แล้วกลับมาอยู่ที่เมืองไทยแล้วหางานไม่ได้คุณจะเหนื่อยในการหางานตลอดไปเรื่อยๆหรือเปล่า และงานที่ได้ก็เป็นงานระดับไม่สูงเท่าไหร่มีรายได้ 15,000 ถึง 20,000 เมื่อเป็นอย่างนั้นนะฮะ น้องจะเหนื่อยขนาดไหนแล้วบริษัทก็ไม่ง้อเพราะเป็นงานที่ใครๆก็ทำได้ระดับ3ใครๆก็พูดได้อะ เพราะฉะนั้นเราจะเหนื่อยต่อเนื่องไปขนาดไหน แนะนำเลยว่าให้เพื่อนๆถึงแม้ ถ้าเราไปไม่ถึงให้เราเรียนต่อเรียนต่อเรียนต่อ บ่อยมากกลับมาถึงเพื่อนๆครับทุกคนทำอะไรอยู่ในตอนนี้ครับ คุณทำงานถ้าเป็น expert นะฮะเช่นคนส่วนใหญ่ไปเรียนภาษาอังกฤษคนส่วนใหญ่อยู่ในมหาลัยเรียนภาษาอังกฤษเรียนภาษาญี่ปุ่นหรืองานอะไรก็แล้วแต่คุณเรียนสุดอยู่หรือเปล่า ถ้าเราเรียนไม่สุดเราก็จะอยู่ในระดับ กลาง กลางกลางเมื่อกลางกลางบริษัทก็มีคนเปลี่ยนคนง่ายไม่ง้อเรา เพราะฉะนั้นคุณต้องพัฒนาตัวเองให้มันเก่งขึ้นเรื่อยๆ เก่งขึ้นเรื่อยๆเก่งขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นคุณจะต้องพัฒนาและอย่าเพิ่งถอดใจ อย่าเพิ่งหล่อแหละมากวันเสาร์อาทิตย์ผมเข้าใจว่าคุณเหนื่อย นะฮะแต่คนสำเร็จเสาร์อาทิตย์เอาเวลาไปเที่ยวเล่นเอาเวลานั้นมาเรียน เวลาเราขึ้นรถไฟกลับบ้านเวลาเราอยู่ในรถเมล์หรืออยู่ในแท็กซี่ ท่องจำหรือเราฟังคลิปที่เป็นต่างประเทศฝึกฝนฝึกฝนฝึกฝนนี่คือความแตกต่างเพราะคนที่อยู่ระดับบน ต้องเก่งกว่าคนระดับล่างก็ต้องมีการใส่ใจมากกว่านั่นเองไม่จะเป็นฟุตบอลคุณจะเก่งฟุตบอลคุณจะเล่นกีตาร์คุณจะตีกลองทุกงานเพื่อนๆ ขาดอย่างเดียวคือใจของเราที่จะทำต่อเนื่องและเราก็จะถอดใจแล้วก็บอกเอาเวลาวันเสาร์อาทิตย์ไปพักผ่อนเยอะเกินไปเพราะผมเข้าใจว่าคุณทำงานมาเหนื่อยมาตั้งแต่เสาร์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์แล้ว ไม่มีพลังอยากออกไปเที่ยวอยากรีแลกซ์แต่ถ้าเพื่อนๆทำต่อเนื่องอีกสัก 3 4 5 ปีหลังจากนั้นคุณจะมีชีวิตที่ดีขึ้นขนาดไหนครับล่ามภาษาญี่ปุ่นเนี่ยให้เพื่อนๆดูตลาดด้วยนะถ้าล่ามภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมีคนต้องการเยอะบริษัทญี่ปุ่นมาลงทุนที่ประเทศไทยเยอะกว่าบริษัทที่จะต้องใช้ภาษาอังกฤษและคนที่พูดภาษาอังกฤษมีเยอะในประเทศไทย รู้ไหมครับว่าถ้าเป็นล่ามดีๆภาษาอังกฤษเนี่ยได้วันละ 4,000 แต่ถ้าเป็นล่ามดีๆ ระดับหนึ่งนะฮะจะได้วันละ 10,000 บาทเป็นภาษาญี่ปุ่นนะถ้าเป็นล่ามภาษาญี่ปุ่นคุณจะได้ 10,000 บาทถึง 20,000 บาท แต่ถ้าเป็นล่ามภาษาอังกฤษครับอย่างมากก็ 4,000 5,000 บาทคนละครึ่งเลยนะต่างกันครึ่งราคาต่างกัน2เท่าเลยครับ ลองเลือกงานดูให้ดีครับว่าอันไหนเป็นสิ่งที่คุณต้องการมากกว่าครับผมเข้าใจบางทีภาษาอังกฤษคนเรียนเยอะมันเท่กว่ากว้างกว่าแต่มาดูเป้าหมายของเราว่าถ้าเราอยากเป็นล่ามเราจะเลือกงานไหนครับเพื่อนของผมครับเขาพูดภาษาอังกฤษได้เขาพูดภาษาญี่ปุ่นได้และภาษาไทยได้เขาเลือกล่ามญี่ปุ่นเพราะแน่นอนงานญี่ปุ่นเงินเดือนดีกว่าครับ และค่าตัวดีกว่า จะมีคนต้องการและขอร้องคุณมากกว่าครับ อยู่ระดับบนหรืออยู่ระดับล่างจะดีกว่าขึ้นอยู่กับตัวเราเอง ให้เราทำต่อเนื่องเป็นกำลังใจให้นะครับ สำหรับคนที่อยากจะเรียนเจาะลึกมากกว่านี้ครับผมมีของขวัญให้ชื่อตอน เปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงิน แต่เพื่อนๆต้องแอดเข้ามาใน Line OA ครับ สำหรับคนที่แอดเข้ามาใน Line OA เท่านั้นเพื่อนๆทุกคนจะได้ คลิปนี้เพราะผมจะไม่เผยแพร่ให้กับที่ไหนสำหรับคนที่แอดเข้ามาใน Line OA เท่านั้นและเขียนมาว่าอยากได้ของขวัญเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ ไม่แน่นะครับคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่ปลดล็อกเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกชีวิตคุณก็ได้นะครับ ติดตามดูให้ได้นะครับแล้วเจอกันที่ Line OA ครับโดยการใส่ตัวแอดแล้วก็ FUJISAKI ก็ได้หรือสแกน QR Code มาได้เลยนะครับตามที่นี่ครับ ง่ายดีครับแป๊บเดียวสแกนทีเดียวผ่านเลยครับเหมือนกับการเป็นแอดเพื่อนนั่นเองครับ